หญ้าขนครับ ไม่ตายครับ น้ำท่วมหัวนะครับเนี่ย ยืดขึ้นตามน้ำเลยครับ อุ้ย มีปลาด้วย ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ เดี๋ยว ให้คุณผู้ชมดู เห็นไหมครับ นะครับ ตัวเล็กๆ ลูกปลานะครับ นั่นแหละครับ เนี่ย ผมจะพามาดูหญ้าขนครับ อยู่ในห้วยนะครับ ห้วยว่า หน้าแล้งเนี่ย น้ำแห้งหมด ปีที่แล้ว หญ้าพวกนี้ก็อยู่ครับ แล้วตอนนี้น้ำมาก็ ยืดขึ้นกับน้ำครับ ไปดูแพะกันต่อเลยดีกว่า นี่ครับแหล่งอาหารแพะของเรา ไปไหนแล้ว เผลอไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลย แป๊บเดียวไปดูหญ้าขนแป๊บเดียวไม่เห็นเลย ไม่มีนะครับ ไม่มี ตามหา แป๊บเดียวเนี่ยแปลงหญ้าอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เห็นคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมล่ะ ก็ผมถ่ายมันอยู่แล้วผมก็ พาไปดูหญ้าแป๊บเดียวมันก็หายไปแล้ว ไหนเราไม่รู้ เดี๋ยว ที่ตามไม่ใช่อะไรนะครับ เนี่ยมันจะชอบมาลงกิน มันสำปะหลังนะครับที่เขาปลูกไว้ ไม่เห็นเลยนะครับ เนี่ยปกติมันจะมาแล้วก็จะมาลงในสระเนี่ย ไปดูอีก ได้ยินเสียง โอ้ เนี่ย ปกติจะมาต้นพุทราแล้วก็มากินนะครับ ตามไปดู ไม่เห็น เห็นแต่ไก่ ไปดูแพะครับ ถ้ามือสั่นก็ขออภัยนะครับ นี่ครับ แหล่งอาหารของเราต้นกระถิน นั่นเป็นเถียงนาครับ อันนี้ต้นกระถิน นี่เป็นคอกแพะของเรา ตรงนี้เป็นคอกแพะของเรา นี่ครับเส้นทางแพะก็จะมาตรงนี้ โอ้วิ่งกลับก่อนเฉยเลย นะครับคอกแพะยกสูงนะครับ อันนี้ไว้ขนกระถิน ตัวแรงในตำนานครับ คอกแพะของเราก็จะยกพื้นสูงครับ นี่ครับยกพื้นสูง อันนี้ชั้นสองครับ ตรงนี้กั้นไว้ไม่ให้มาข้างล่างครับ ที่มันขี้ลงมา นี่เป็นประตูใหญ่นะครับ พอตัดกระถินไว้แล้วก็ขี่รถเข้าไปในนี้เลย โอ้ เห็นไหม มันเร็วมากเลย ผมพาไปดูหญ้าแป๊บเดียว วิ่งกลับคอกเฉยเลย น่าจะอิ่มแล้วครับ เพราะว่า ปล่อยไปตอน สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ก็จะเกือบ เกือบบ่ายสองครับ พามาดู นี่เป็นลูกแกะ ลูกแกะอยู่นิ่งๆรอคนใช่ไหมครับ หนูรอคนใช่ไหม รอคนเล่นด้วย นี่เป็นทางขึ้นครับ ตามอัตภาพ พาไปชมชั้นสอง ปูพื้นด้วยไม้ไผ่นะครับ กั้นคอก เตรียมคลอดครับ โอ้ มีไข่ไก่ด้วยครับ โอ้ย ไก่ตัวนี้มันมาไข่ครับ โอ้ เป็นไก่แจ้นะครับ แม่เป็นไก่แจ้พ่อเป็นไก่ดำ ครับ ปูพื้นด้วยไม้ไผ่นะครับผม หิวนมแล้วตัวนี้ ถามว่าล้อรถเอามาทำอะไร เอามาใส่อาหารนะครับ เวลา มีกากถั่วเหลือง ผิวถั่วเหลือง กากเต้าหู้ก็จะมาใส่ในนี้ครับ มีลำก็มาใส่ในนี้ไว้ แขวนไว้อย่างนี้ครับ มีสองเส้นนะครับ แต่ว่าเส้นนี้เชือกขาดไปแล้ว มาดูข้างบน วิวชั้นสองนะครับ วิวชั้นสอง